รู้เลย รู้เลยวันนั้นล่องเลยเขาเขาสัมผัสมาแล้วครับล่องฝั่งนู้น อันที่สองนะครับขอเสียงให้พ่อต้านะครับ ไม่แพ้กันไม่แพ้กันไม่แพ้กัน
พอแล้วครับ
ขอเสียงให้พ่อพี่เฟสอยุธยาเลยครับ พร้อมนะพร้อมนะพร้อมนะ
พร้อมนะ
เอาลืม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 
ใครมีกล้องถ่ายวีดีโอไว้เลยครับ
ตัวทีตัวทีตัวทีแกล้งแกล้งแกล้งครับขอเสียงให้ผู้ใหญ่บ้านพี่โต้งเลยครับ
อ่า ใช้ปากเป่าอย่างเดียวนะ ใช้ปากเป่าอย่างเดียวนะห้ามใช้มือจกนะ เป่าแรงๆนะไม่งั้นน้ำไม่ออกนะ
ที่เหลือถอยลูกที่เหลือถอย ที่เหลือถอยนะ
พี่ๆครับ เอามือไขว้หลังครับมือไม่ได้ครับเอามือไขว้หลังครับเอามือไขว้หลังครับ เอามือไขว้หลังเลยอ่าเอามือไขว้หลังเลยครับแล้วเป่าน้ำให้หมดครับ อ่า อ่า
เอาลาดได้เลยครับเอาลาดได้เลยเอาลาดเลย
ไม่ได้ครับไม่ได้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 
เห็นนะ แต่ลาดหน้านะลาดหน้านะ
เอาลาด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 เลยนะ
พร้อม
ลาดเลยครับลาดเลยยกลาดเลย
พร้อม พร้อม มีคนบอกไหมว่าสุดท้ายเป็นกระป๋องเปล่ามีคนบอกไหมเมื่อกี้
เทเลย
พร้อมนะครับ พอคนพร้อมไหม
พร้อม
พอต้าพร้อมไหม พอเฟส พี่บ้อง พร้อม
เหมือนไม่เต็มใจอ่ะ
สาม สองเริ่มครับ เป่านะเป่านะเป่านะเป่าเป่าเป่าเร็ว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  เร็วครับกองเชียร์ล้นหลามกองเชียร์ล้นหลามเพื่อเบียร์หนึ่งลังเท่านั้นเพื่อเบียร์หนึ่งลังเท่านั้น มาแล้วโห ถือมาจากไหนถือมาจากไหน เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยความหวังหมู่บ้านอยู่ที่อันสุดท้ายอยู่ที่อันสุดท้าย เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ถาดไปไหนแล้ว กินแผ่นรองไปด้วย โอ้ยคนเมื่อกี้ก่อนออกมาบอกว่าเตรียมพร้อมมาอย่างดี เร็ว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 
เร็ว
เร็ว
เร็ว เร็ว มือจับมือมือจับมือเอามือจับมือมือจับมือเอามือจับมือมือจับมือเอามือจับมือ
งานง่ายเลยสุดท้ายนี่งานง่ายเลยงานง่ายเลยครับ
เร็วเร็วผู้ใหญ่บ้านเอาหน่อยครับมือจับมือ
ขอเสียงให้พวกแพ้นะครับ ลืมบอกไปอีกว่าเอาลังเปล่าให้ลืมบอกไปเมื่อกี้ ลืมบอกไปเมื่อกี้ นะครับเดี๋ยวรับรางวัลด้านในได้เลยนะครับ
ให้หมดให้หมดให้หมด หันมาทางนี้หันมาทางนี้ ต้องหมดนะครับต้องหมด